นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวค่ะทางด้านของจังหวัดลำพูนค่ะได้มีการมอบผ้าห่มกันหนาวและนะคะถุงยางชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยหนาวค่ะจากโรคโควิด -19 ด้วยค่ะ ทางด้านของจังหวัดลำพูนนะคะได้มอบผ้าห่มกันหนาวภายใต้โครงการจัดซื้อผ้าห่มกันหนาวเพื่อป้องกันและช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวตำบลบ้านปวงอำเภอทุ่งหัวช้างซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปวงค่ะได้เห็นถึงความสำคัญและเตรียมการป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้สูงอายุในพื้นที่ มีราษฎรในพื้นที่ตำบลบ้านปวงจำนวน 11 หมู่บ้านจำนวน 830 คนได้รับมอบผ้าห่มกันหนาวในครั้งนี้ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนกันบ้างครับซึ่งต้องบอกว่ามีทั้งเหล่ากาชาดนะครับแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับมอบถุงยางชีพชุดทานน้ำใจซึ่งภายในถุงนะครับก็มีการบรรจุข้าวสารปลากระป๋องและอาหารแห้งนะครับให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤต ไวรัสโควิด -19 ครับซึ่งประกอบไปด้วยผู้ที่มีภาระหนี้สินผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนจำนวน 15 ตำบลจำนวน 100 ชุดครับสำหรับในการดำรงชีวิตและก็แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตประจำวันครับ
ค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวคุณผู้ชมก็สามารถร่วมกันช่วยบริจาคผ้าห่มหรือว่าใครที่มีเสื้อผ้าไม่ใช้แล้วนะคะอยากจะช่วยเหลือนะคะก็สามารถไปร่วมด้วยช่วยกันได้ค่ะทั้งหมดนี้นะคะ
ครับ